คุณสำหรับ ของขวัญและกำลังใจที่มอบให้กับลูกเป็ดนะอยากเป็นคนรักไม่อยากเป็นชู้นะคะพี่มณีแล้วก็ขอมอบให้กับทุกคนนะคะ ไม่อยากเป็นชู้เนื่องจากมันยังผิดไหมไรเลยนะจ๊ะมาแล้วจ้า
ยังเฉยไม่ได้วัตสันชิ้นที่ 2 เริ่ม
เดี๋ยวก็ขอให้นอนหลับฝันดีกันทุกคนเลยนะคะขอบคุณมากค่ะ ปะดาปา ลูกเป็ดมีกำลังใจมากเลยนะคะที่ทุกคนได้ให้ของขวัญและกดหัวใจเข้ามาหัวใจตอนนี้เยอะมากเลยขอบคุณมากเลยนะคะตอนนี้หัวใจลูกเป็ดคือมันเยอะจริงๆลูกเป็ดขอบคุณ ค่ะ ขอบคุณกับทุกคนเลยนะคะ ขอบคุณกับพี่มานีและกับทุกคนนะคะ แฟนของใครโทร มา ฝากน้ำตา ไว้ที่แก้มของฉัน เขาโทรมาร้องรำพัน บอกว่าคนของฉันนั้นมีเขาเป็นเจ้าของ เป็นแฟนของเธอใช่ไหม หรือเป็นใคร โทรมาเรียกมาร้อง ถ้าหัวใจมีเจ้าของ บอกตรงๆสักคำได้ไหมไม่ต้องรอ นาน สิ่งที่ฉันนั้นทำพลาดไปสิ่งที่ใจรู้ไม่เท่าทัน บอกเขาอีกทีว่าฉันก็ยังเสียใจอยากเป็นคนรัก ไม่ได้อยากเป็นชู้ ถ้าฉันรู้ฉันจะรักเธอไหม ความผิดของฉันคือไม่รู้และไม่ตั้งใจ ไม่คิดโทษใคร นอกจากใจฉันเองที่ไม่หวังดี ขอให้เราเลิกกัน ขอให้มัน สิ้นสุดเพียงแค่นี้ ช่วยโทรบอกเขาให้ที ว่าคนคนนี้ อยากรักไม่อยากเป็นชู้ สิ่งที่ฉันนั้นทำพลาดไป สิ่งที่ใจรู้ไม่เท่ากัน บอกเขาให้ทีว่าฉันก็ยังเสียใจ อยากเป็นคนรัก ไม่ได้อยากเป็นชู้ ถ้าฉันรู้ ฉันจะรักเธอไหม ความผิดของฉันคือไม่รู้และไม่ตั้งใจ ไม่คิดโทษใคร นอกจากใจฉันเอง ที่ไม่รักดี ขอให้เราเลิกกัน ขอให้มัน สิ้นสุดเพียงแค่นี้ ช่วยโทรบอกเขาให้ที ว่าคนคนนี้อยากรักไม่อยากเป็นชู้ ช่วยโทรบอกเขาให้ที ว่าคนคนนี้ อยากเป็นคนรักไม่อยากเป็นชู้ ช่วยโทรบอกเขาให้ที ว่าคนคนนี้อยากเป็นคนรักไม่อยากเป็นชู้นะคะ ขอมอบให้กับทุกคนดูนะคะออนนะคะ อยากเป็นคนรักนะคะ ไม่อยากเป็นชู้ของใครนะคะ อยากเป็นที่หนึ่ง อยากเป็นเมียหลวงนะคะ ไม่อยากเป็นเมียน้อยเลยนะคะ เราก็อยากเป็นเมียแรกนะคะ ใครยังไม่มีครอบครัว ใครยังไม่มีแฟนนะคะ ก็ขอให้มีแฟนที่รักจริงนะคะ แล้วก็คืนนี้นะคะ ปีนี้นะคะ ออนขอให้กับทุกคนนะคะ มีสุขภาพแข็งแรงเหมือนกันนะคะ ขอบคุณค่ะพี่มณีแหมเข้ามาดูออนตลอดเลย ขอบคุณนะพี่ ขอบคุณที่ให้กำลังใจเสมอมานะ แล้วขอบคุณสำหรับพี่มณีที่ส่งหัวใจ แล้วก็ของขวัญมาให้หนูนะ หนูขอบคุณค่ะ แล้วก็ขอบคุณสำหรับทุกคนนะคะ ที่อุตส่าห์ติดตาม แล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้กับ หญิงออนด้วยนะ ขอบคุณค่ะ แล้วก็ คืนนี้ขอให้กับทุกคนนะคะ หลับฝันดีนะคะ แล้วก็พรุ่งนี้เราจะมาเจอกันใหม่ในเวลา สองทุ่มครึ่ง นะคะ แล้ว ลูกเป็ดนะคะ ก็ขอเรียกนามร้านลูกเป็ดละกันเป็นลูกเป็ดนะ จะมานะคะไลฟ์สดร้องเพลงแลกของขวัญ อีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้ขอให้ทุกคนนะคะ ฝัน เฮงเฮงปังปังสำหรับคนที่เล่นหวยมาเลยนะคะ แล้วก็หรือหวยแกนอะไรอย่างเงี้ยนะคะขอให้ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งนะคะแล้วก็ขอให้ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งด้วยนะคะมีสุขภาพแข็งแรงแล้วก็อย่าลืมนะคะช่วงนี้นะคะเรายังมีไข้หวัดใหญ่อะไรกันเยอะแยะมากเลยยังระบาดกันอยู่เนาะ ตอนนี้นะคะก็กินร้อนใช้ช้อนกลางนะคะแล้วก็ใช้ช้อนตัวเองนะคะหมั่นล้างมือนะคะ อย่าลืมนะคะวันนี้นะคะลูกเป็ดขอลาไปก่อนหลับฝันดีทุกคนนะคะพรุ่งนี้เจอกันใหม่สุขภาพร่างกายแข็งแรงเฮงๆปังๆรวยๆค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ฝันดีนะคะพี่มณิษฐ์บ๊ายบาย